แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิวสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาว 600 คำเกี่ยวกับ Hummer H2 ครบทั้งรีวิวสเปคและฟีเจอร์พร้อมแนะนำช่อง Car Trend และคำชวนกดติดตามเป็นภาษาฮินดีตามคำขอของคุณเนื้อหาหลักเป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด นามาสดอสตอม สวากาตาไฮอาปากา Car Trend เคนาลาเมมเจแฮมฮามาเลดเฮมอเปกไลซาเบส ปาวาราฟูล่า ออรา สเตลิซา การิยอมคียานาคารี แอการา เอแปน อภิทากา ฮามาเรเคนาลา โค ซับซาไกรบา เนฮิมคียาไฮทูเจาดิเซคาราลิยี ออราเบลา ไอคานาจารุรา ดาบาเอ็ม ทากิฮามารีนายวิดีโย ซาเบส ปาเฮล แอปปาทากา ปาฮูมส์สวัสดีครับผู้ชม Car Trend วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถ SUV ขนาดยักษ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน แข็งแกร่งและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครนั่นคือ Hummer H2 รถที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถทหาร Hummer H1 แต่ถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานบนถนนทั่วไปมากขึ้น Hummer H2 เปิดตัวครั้งแรกในปี 2002 และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่ทรงพลัง มันคือรถ SUV ขนาดเต็มที่มีความสามารถในการลุยทางวิบากได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาและแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเอง ตัวถังของ H2 มีดีไซน์ที่ดุดันด้วยเส้นสายที่เหลี่ยมคม ไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยมกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมช่องระบายอากาศที่ดูแข็งแกร่งล้อขนาดใหญ่และช่วงล่างที่ยกสูง ทำให้มันสามารถผ่านอุปสรรคได้เกือบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโคลนดินลูกรังหรือแม้แต่หิมะ ในด้านเครื่องยนต์ Hummer H2 มาพร้อมกับขุมพลัง V8 ขนาด 6.0 ลิตร และในรุ่นหลังๆขยับไปที่ 6.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 393 แรงม้าแรงบิดสูงทำให้สามารถลากของหนักได้และปีนเขาได้อย่างง่ายดายส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มเวลาที่ให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ H2 กว้างขวางหรูหราและสะดวกสบาย แม้จะเน้นความบึกบึนภายนอก แต่ภายในกลับมีเบาะหนังนุ่มระบบเสียงคุณภาพสูงระบบแอร์แยกโซน และฟีเจอร์ต่างๆที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูมากกว่ารถลุย ระบบความปลอดภัยก็มีมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว ระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งพร้อมรับแรงกระแทกในทุกสถานการณ์ แม้ว่า Hummer H2 จะเลิกผลิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2009 แต่ความนิยมและความเท่ของมันก็ยังไม่ลดลง หลายคนยังคงหามาครอบครองในตลาดมือสอง และมีการนำมาแต่งเพิ่มเติมให้ดูดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น มันคือรถที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความอิสระและความไม่